กลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่ม Beach for Life ก็พยายามที่จะเรียนรู้เรื่องของระบบนิเวศ ป่าสนแหลมสนอ่อนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งเป็นป่าผืนสุดท้ายของเมืองสงขลาและพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะให้เข้าใจแหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาติค่ะ
ชาวบ้านชุมชนแหลมสนอ่อน กลุ่ม Beach for Life และอาสาสมัครที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ยี่สิบ ชีวิต ร่วมกันลงพื้นที่สำรวจพืชพันธุ์ไม้บริเวณแหลมสนอ่อน หาดสมิหลา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ด้วยวิธีการวางแปลงวัดปริมาณการกักเก็บคาร์บอนของพืชพันธุ์ไม้แต่ละชนิด เพื่อยกระดับพื้นที่ป่าสนแห่งนี้ให้เป็นเขตอนุรักษ์และพิพิธภัณฑ์ข้อมูลธรรมชาติของชุมชน
เราก็ได้ทำแปลงเนี่ยครับทั้งหมดมันห้าแปลงความกว้างแปลงละสิบเมตรถึงห้าคาแต่ละแปลงเนี่ยในในต้นทุนเนี่ยครับเช่นเราวงก็ได้จากความสูงร้อยสามสิบแล้วก็หาความสูงของต้นต้นไม้แล้วก็หาค่าเฉลี่ยของสูงกลุ่มนะครับที่ออกมาถึงกับมาคำนวณอีกที่นึงว่าต้นต้นไม้เนี้ยมีออกซิเจนอะไรที่สามารถทำให้เป็นอากาศที่ในนี้ให้บริสุทธิ์ขึ้นนะครับ
ป่าสนตรงนี้มันมีความสามารถในการเก็บคาร์บอนได้เท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นเป็นเป็นงานใหม่เหมือนกันในทดได้ทดลองดูครับส่วนข้อมูลจะไปใช้อะไรได้บ้างเนี่ยก็ถ้าเป็นข้อมูลเรื่องของของพันไม้ทั่วไปเนี่ยครับก็มันมันเหมือนเป็นงานวิจัยแบบพื้นฐานนะครับเป็นเหมือนไม้หนึ่งส่วนถ้าถ้ามีใครสนใจเดี๋ยวเขาอาจจะมาต่อยอดได้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ส่วนงานของการเรื่อง กักเก็บคาร์บอนเนี่ยอันนี้อาจจะนำไปใช้ได้เลยเพราะมันสามารถจะบอกเราได้ว่าป่าสนที่เราอยู่ทั้งหมดเนี่ย มันจะกับเก็บคาร์บอนได้เท่าไหร่
ซึ่งจากการสำรวจพันไม้บริเวณนี้พบว่าส่วนใหญ่เป็นไม้ยืนต้นและไม้ล้มลุกขึ้นสลับเรียงรายกัน เช่น สนทะเล ปอทะเล ต้นหูกวาง ต้นข่อย เตยทะเล และหญ้าพื้นถิ่นต่างๆ ทำให้กลุ่มอาสาสมัครที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ได้เรียนรู้และเข้าใจสังคมพืชในป่าสนมากขึ้น เพราะน้อยคนที่จะมีโอกาสได้เข้ามาสัมผัส
ก็มันมันมันดูหลากหลายแล้วมันดูเป็นป่าใหญ่จากที่เราเคยมองข้ามจากที่ชายหาดเราเห็นแค่เป็นแค่ประเภทต้นสนต้นสนแต่นี้เราเห็นว่าเอ้ยมันมีพันไม้อีกตั้งเยอะเลยที่ยังตกสำรวจแล้วเรายังไม่เคย เข้ามาให้ความสนใจ ขนาดนี้นี่ก็รู้สึกดีมากเลยได้ได้มาเห็นอะไรที่เพิ่มเติมคือในสงขลาเนี่ยมันเป็นบริบทเมืองเนาะแต่ตรงนี้เหมือนเป็นพื้นที่สีเขียวก้อนใหญ่ก้อนเดียวที่ที่ยังพอจะเป็นแหล่งดูดซับคาร์บอนตรงนี้ได้ค่ะอาจจะต้องหาวิธีคีปหรืออนุรักษ์เอาไว้
ปัจจุบันนี้นะครับมันก็ทรายที่มาเข้ามาทับถมตรงนี้กับเพิ่ม เป็นแหลมขึ้นมามากขึ้นจากเนื้อที่เดิมก็เพิ่มขึ้นมากมากขึ้นรวมกับต้นทุน พันไม้อื่นที่ขึ้นมา นอกเหนือจากสนนี้ก็มากนะครับซึ่งโครงการต่อไปเนี่ยครับผมคิดว่าป่าสนเนี่ย เป็นแหล่งเรียนรู้ และเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ มนุษย์โลกเราเนี่ยครับ ได้เป็นอย่างดีเพราะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์มากนะครับตรงนี้
นี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นการลงพื้นที่สำรวจป่าสนผืนสุดท้ายของเมืองสงขลากว่า ห้าร้อย ไร่ ที่คนในชุมชนได้ร่วมกันจัดทำข้อมูล เพื่อเป็นเส้นทางในการเรียนรู้ธรรมชาติให้กับผู้ที่สนใจ สามารถเข้ามาศึกษาระบบนิเวศป่าชายหาดที่สำคัญต่อสิ่งแวดล้อมโดยรอบ อภิศักดิ์ทัศนี กลุ่ม Beach for Life รายงาน